เดินไปประมาณ400 เมตรครับเดี๋ยวเดินดีกว่าครับ บริเวณสระน้ำโบราณครับ ตรงนี้ก็เรียกโบราณสถานเขาคลังในครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเลี้ยวซ้ายครับ3 กิโลเมตรครับ เลี้ยวขวาตรงนี้โอ้เห็นนะครับขวามือ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จะพาเข้าไปชมครับ ทางเข้าครับ ตรงไหน อ๋อ ชื่อ ครับครับ <laughs> นึกก็มีทางออกไปทางนี้ ออกวนครับ จอดรถก่อนครับ จอดรถก่อนครับ วันนี้พามาชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับ เดี๋ยว ไปซื้อตั๋วก่อนครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม ซื้อตั๋วเรียบร้อยครับ มอเตอร์ไซค์ กับคน ผู้ใหญ่ 20 บาทครับ มอเตอร์ไซค์กับผู้ใหญ่ 20 บาท ก็รถรางบริการฟรีครับ แต่ผมจะเดินครับ เดี๋ยวจะไปเดินชม นี่ครับ ทางเดินไปชม เดินไปประมาณ 400 เมตรครับ เดี๋ยวเดินดีกว่าครับ คงไม่นั่งรถครับ เดินออกกำลังกายไปด้วย เส้นทางเดินไปชมครับ ดูครับ เป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำโบราณครับนี่ครับ นี่ สระน้ำโบราณ กลุ่มโบราณสถานเมืองศรีเทพและประตูเมืองครับ ด้านนี้ครับ นั่งรถรางก็ได้ครับ ฟรีแต่ว่า เดินไปครับ เดี๋ยวดูขากลับอาจจะนั่งกลับมา หรือเดินมาก็ได้ครับ เดินออกกำลัง ดูครับ บริเวณสระน้ำโบราณครับ นี่ครับ มาถึงตรงกลุ่มโบราณสถานแล้วครับ ดูครับดูหินครับทุกคน เป็นหินนี่ครับเอามาวางเรียงๆกันเป็นทางเดิน ขึ้นไปข้างบน อันนี้คือ เมื่อกี้อ่านป้ายเขาเรียกปางสีเทพครับ ตรงนี้ก็เรียกโบราณสถานเขาคลังในครับ เดินทางออกจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับ ผมเข้าใจว่าไอ้ที่เป็นทรงเหมือนพีระมิดใหญ่ๆอยู่ที่นี่เขาบอกว่าอันนี้มันเป็น เขาคลังในครับมันจะเล็กกว่าไอ้ที่เป็นพีระมิดแบบพีระมิดใหญ่ๆ มันจะอยู่เขาคลังนอกครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูครับ เขาคลังนอกเนี่ยป้ายบอกเขาคลังนอกอ๋อ ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนั้นนะครับที่เป็นเหมือนพีระมิดใหญ่ๆอะครับ ไปครับเดี๋ยวจะพาไปชม อ๋อนี่เองครับเดี๋ยวจอดรถก่อนครับ หาที่จอดรถก่อนครับอ๋อนี่เขาคลังนอก นี่ครับ เดี๋ยวจอดรถก่อน เขาคลังนอกครับ อยู่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขาคลังนอกครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกนะครับ ดูข้างหลังก็คงจะมีการจัดงานครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับ ดูครับ ก็คงจะเดินทางกลับแล้วครับ จบทริป ภูทับเบิกนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์ 2 วัน 1 คืนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป และพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย